สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายเล่สิพาพี่น้อง ผัดผักพี่น้อง ผัดดอกหอมใส่เห็ดพี่น้อง บ่ต้องใส่หมูบ่ต้องใส่หยังพี่น้อง ผัดผักซื่อๆดอกหอม นานี่มันดอกหอมพี่น้องบ้านทั้งบ้านยายดอกหอมหลาย ผัดผักดอกหอมใส่เห็ดฟาง ค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสฝาเขียว รสดีพี่น้อง รสดีแล้วก็ชูรสค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะพี่น้องยายสิมักรสออกหวานหวาน ผัดผักนี่ ราดข้าวสวยฮ้อนๆพี่น้อง ผัดดอก ผัดดอกหอมใส่เห็ดฟางพี่น้อง เดือดแล้วค่ะพี่น้อง ผัดดอกหอมต้นหอม ใส่เห็ดฟางพี่น้องผัดเปรี้ยวหวาน อืมแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ รอไปกินน้ำยายเด้อค่ะบัด ราดข้าวหอนๆเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บบ่พี่น้อง กินน้ำยายเด้อพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง ราดข้าวเลยค่ะ กินง่ายๆ ผัดต้นหอมใส่เห็ดฟางราดข้าวสวยห่อนๆพี่น้อง นี่ค่ะ กินน้ำยายเล่เด้อค่ะบัดนี้ กินห่อนๆพี่น้องข้าวเหนียวก็ ข้าวสวยก็ห่อนๆผัดก็ห่อนๆ <laughs> กินน้ำยายเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขออย่าข้ามโฆษณายายเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ